นี้นะครับก็ พาคุณแม่นะครับไปทานอาหารทะเล นะฮะไหนๆแกก็มาแล้วนะฮะก็เลยพามาทานอาหารทะเลที่สัตหีบซะหน่อยนะฮะ ทางขวานะครับจะเป็นหาดน้ำใสที่เป็นแยกเมื่อตะกี้นะฮะแต่เราจะไปพิพิธภัณฑ์ ทะเลและก็สัตว์น้ำนะครับมันก็จะต้องตรงไป พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย นะฮะ ก็ เข้าไปในนี้นะฮะมันก็จะมีร้านอาหารอยู่ในนี้นะครับแล้วมันก็จะมีท่าเรือนะฮะที่เราสามารถซื้อตั๋ว300 บาทนะครับผู้ใหญ่ เด็ก200 บาทชาวต่างชาติ600 บาทนะฮะเพื่อข้ามเกาะ นะฮะมันก็จะมี เกาะอะไรแล้วว่าลืมแล้ว
เคยมาไหมเนี่ย
ไม่เคยแต่ดูใน YouTube เอา เนี่ยตรงนี้จุดซื้อตั๋ว300 บาท อ๋อเกาะแสมสาร เนี่ยซื้อตั๋วตรงเนี้ยเนี่ยเกาะแสมสารเนี่ย300 บาทผู้ใหญ่เด็ก200ชาวต่างชาติ600แต่เราไม่ได้มีโปรแกรมจะมาข้ามทะเลวันนี้ จะพาคุณแม่มากินข้าว ตรงนี้ที่คนจะข้ามเรือต้องเอารถมาจอดตรงเนี้ย ตรงนู้นมันจะมีท่าเรือ เดี๋ยวนะ ถ้าไม่มีที่จอดต้องกลับมาจอดตรงนี้ต้องเดินไปหน่อยนึงแต่มันจะร้อน เนี่ย จะขึ้นเรือตรงเนี้ย ถ้าจะข้ามไปเกาะแสมสารนั่นนะ
คนมาเที่ยวเยอะ
เนี่ยเกาะนี้เนี่ยข้างหน้านะ ทางซ้ายแม่นะนั่นนะที่เราต้องข้ามถ้าข้ามเรือไปอะนะไม่มีที่จอดแต่กลับรถแน่เลย
แล้วร้านอาหารอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่นู่น
โอ้แม่นึกว่าอยู่ด้านนู้น
ข้างหน้าเนี่ย ไม่มีที่จอดแล้วเนี่ยเขาไปกันอยู่เนี่ย มีที่จอดไหมวะ เนี่ยถ้าขึ้นเรือไปเกาะต้องไปขึ้นนู้น ข้างหน้านู้นนะ
โอ้ที่คนคอนโดเขาคุยกันอ่ะแม่ว่าไม่รู้
เนี่ ยร้านอาหารเนี่ยไพลินใช่ไหม อ่านถูกเปล่าวะ
ใช่ฮะเนี่ย
นี่นะครับเป็นร้านอาหารที่จะพาแม่มากินกัน วิวดีติดชายหาด โอเคจะเป็น วิวของพิพิธภัณฑ์นะครับผม มันก็จะมี2เกาะนะครับ เกาะหนึ่งก็จะเป็นเกาะแสมสารนะครับ อีกเกาะหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าเกาะอะไร เนาะ สวยเลยใช่ไหมเนี่ย นะฮะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับจะพาแม่ข้ามเกาะ นะฮะ แต่รอบนี้มาพาแกมาทานอาหารก่อนนะครับ นี่นะครับ เป็นยังไงสวยไหม นะครับ เอาละเดี๋ยว แม่แกไปคอยอยู่ที่ร้านแล้วล่ะฮะ เดี๋ยวผม จะเดินไปที่ร้านนะฮะ มา ถึงแล้วนะครับ ก็ ร้านนี้เลย โอ้ นะครับ ร้านนี้เลยนะฮะ นี่นะ นะฮะ เออรู้แล้ว มีที่ ข้างใน ลงไปข้างล่างใช่ไหม สองที่ โอเคครับ อาหาร ครับแม่มา เป็นไง นั่งไหนดีนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ได้ นั่งนี้ก็ได้ปะ เป็นไงวิว สวยมาก เดี๋ยวช่วงสิ้นเดือนนะครับ มันจะมีวันหยุดยาวเยอะอยู่ช่วงปลายเดือน เดี๋ยวผมอาจจะมาดำน้ำดูปะการังอีกรอบหนึ่งนะฮะ ที่เกาะแสมสารแห่งนี้แหละครับ วิวสวยวิวดี
ยำวุ้นเส้นอะไรไม่มีวุ้นเส้น
โอเค เริ่มได้เลยฮะ
หมดแล้วนี่ มันก็ไม่ได้กินนะ